ครับสวัสดีครับวันนี้รองบัญชาพาชมจะพามาชมชุมชนประมงท้องถิ่นม่องไล่ ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนประมงที่ได้รวมตัวกันในการฟื้นฟูทรัพยากร ประมงชายฝั่งนะครับจนเกิดความอุดมสมบูรณ์
ม่องไล่มันก็เป็นหมู่บ้านชุมชนที่ อยู่ติดทะเลอยู่ติดเขาม่องไล่ด้านเหนือติดเขาม่องไล่ชีวิตส่วนใหญ่ของชาวม่องไล่เนี่ยอาชีพก็คือเป็นประมงพื้นบ้านเมื่อ15 ปีที่แล้ว เหมือนกับว่าทรัพยากรทะเลมันลดน้อยลง ชาวประมงออกไปหากลับเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนที่เราเคยได้เราก็เคยนั่งมาคุยกันว่าเออแล้วมันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย จากนั้นมาเราก็เลยตั้งกลุ่มเพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเราไง
จากการดำเนินการของชุมชนประมงท้องถิ่นม่องไล่นะครับ ซึ่งได้ ร่วมกันฟื้นฟูจนเป็นแบบอย่างต้นแบบ จนสามารถสร้างเป็นเครือข่ายนะครับ ที่ทำให้ชุมชนอื่นๆเอาเป็นตัวอย่างไปหลายชุมชนซึ่งประสบความสำเร็จ ที่สำคัญยิ่งเลยที่นี่ก็เป็นแหล่งตัวอย่างของการทำธนาคารปูม้า
คือตอนที่เราเริ่มทำธนาคารปูม้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่า ทำแล้วมีผลประโยชน์ไหมได้ดีไหมอะไรไหม จนวันหนึ่งที่น้ำแห้งแบบที่เห็น เราเดินขึ้นมาเนี่ยเราเห็นลูกปูวิ่ง เฮ้ยมันได้ผลนี่ว่ะ เราจะเห็นลูกปูวิ่งอยู่ตามป่าเลนตามพวกซอกหินพวกอะไรเงี้ย เราก็ว่าเออเว้ยมันน่าจะดีขึ้นอ่ะเพราะว่า จากที่อดีตที่ผ่านมาลูกปูมันหายหมดไม่วิ่งให้เราเห็นเราเห็นลูกปูวิ่งปุ๊บ หลังจากนั้นมาประมาณ ปีกว่าๆเราก็เริ่มได้ผลผลิต ที่เราออกไปในทะเลเราก็เริ่มได้ทางกรมประมงเข้ามาช่วยเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็มาชวนเราทำเรื่องทิ้งสังพวกเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะว่าเราคิดว่า ทะเลมันไม่ใช่ของใครคนหนึ่ง แต่ถ้าเราร่วมมือกันทำให้ทรัพยากรมันเพิ่มมากขึ้นสัตว์น้ำใบอ่อนเพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้เราหากินอย่างยั่งยืนในทะเลต่อไป
ชุมชนประมงท้องถิ่นม่องไล่ได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีประมง หรือเรียกว่า Fisherman Village ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับที่ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้คุณภาพชีวิตพี่น้องชาวประมงนะครับได้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ช่วยกันฟื้นฟูทรัพยากรในท้องถิ่น นะครับ
ลักษณะการที่เรา พยายามที่จะทำอยู่ทีแรกๆเลย คือจัดการท่องเที่ยวแบบยังไงแบบ ประมงพื้นบ้านดูการทำกินวิถีชีวิตชุมชนของคนในหมู่บ้าน ว่าเขาออกเรือยังไง วางอวนยังไง แล้วได้ปูกลับมายังไง ดูความลำบากหรือว่าออกไปดูว่าอยากจะเห็นว่า คนคนนี้ออกไป1 วันได้ปูกลับมาเท่าไหร่ทำยังไงวางอวนเท่าไหร่ เป็นการพาเที่ยวเชิงวิถีชุมชนดูชีวิตวิถีชีวิตของคนในชุมชนว่า หากินแบบนี้ชอบไหม ถ้าเราทำเชิงอนุรักษ์ดู วิถีชีวิตของคนในชุมชน ให้มาดูที่เราอยากจะไปออกทะเลให้มาออกกับเรา เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ครบแล้วสั่งซื้อเสื้อชูชีพสั่งอะไรทุกอย่าง
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่ออกไปทำกิจกรรมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการตกปลานะครับตกหมึก นะครับนอกจาก 2-3 อย่างที่คุยมาก็คือเรื่องการปล่อยปูสู่แหล่งธรรมชาติจนทำให้ได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็หวังว่าผู้ที่ติดตามนะครับผู้ที่เข้าเยี่ยมชมจะได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมชุมชนประมงท้องถิ่นม่องไล่จะได้เข้าไปดูวิถีชีวิตนะครับไปสัมผัสกับชีวิต การท่องเที่ยวแบบวิถีแบบวัฒนธรรมของพี่น้องชาวประมงท้องถิ่นนะครับเชิญนะครับ